ขอสวัสดีทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงคนคนหนึ่งครับว่าเขาเป็นไงมาไงนะครับ ถึงได้มาอยู่ตรงจุดนี้ได้หรือว่ามาอยู่ทีม Golden State Warrior นี้ได้นะครับเรียกได้ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครครับ คนที่ทำผลงานดีมากๆจนเตะตาแฟนๆ Golden State Warrior ใน 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยครับ คนคนนั้นก็คือ Gary Payton ที่ 2 หรือว่าลูกชายแท้ๆของทางด้าน Gary Payton The Glove นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันได้เลยนะครับ รวมถึงช่วยกด sub ให้ถึง 10,000 เร็วๆด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครเนี่ยอยากที่จะได้การ์ดบาส NBA นะครับ การ์ดนักบาสไปสะสม การ์ดนักฟุตบอลหรือว่า figure ต่างๆนะครับ แน่นอนครับว่าสามารถไปดูได้ที่ Facebook ของ Moon Star Shop ซึ่งเป็น partner ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้ส่วนลดเนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด DBCB นะครับเพื่อที่จะได้รับส่วนลด 5% นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนทางด้านสปอนเซอร์ของเราด้วยเนาะ ทางด้านของ Gary Payton ที่2เนี่ยครับ เกิดที่ Seattle นะครับ แล้วเขาก็เป็นลูกชายของทางด้าน Gary Payton นั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางด้าน Gary Payton เล่นอยู่ที่ Seattle Supersonics พอดีไง มันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมที่เขาจะเกิดที่ Seattle เนาะ แล้วก็อย่างที่เรารู้นะครับว่า Gary Payton ที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยคือจอมขโมยบอลคนที่โอ้โห ได้ฉายาว่า The Glove ถูกปะการ steal เอยการเล่นป้องกันเอยการที่เจอ Michael Jordan หลาย ๆ อย่างเป็นตำนานอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยน่าจะรู้จักทางด้านของพ่อเขาดีมากกว่าตัวเขาอีกนะครับสำหรับ Gary Payton ที่ 2 ทีนี้ทางด้านของตัว Gary Payton ที่ 2 เนี่ยก็เหมือนจะเดินตามรอยพ่อครับนั่นก็คือการเล่น Basketball นั่นเอง แล้วในช่วงที่แกเรียน college เนี่ยแกอยู่2 college ด้วยกันนะครับ แยกเป็นช่วงแรกนะก็คือช่วง 2 ปีแรกแกอยู่กับ Salt Lake CC ครับหรือว่า Salt Lake Bruins เนี่ยแหละในปี 2012 ถึง 2014 นะครับแล้วก็ถือว่ามีรางวัลติดตัวอยู่เล็กๆ น้อยๆครับส่วนในอีก 2 ปีถัดมาเนี่ยก็คือ 2014 ถึง 2016 เนี่ยครับแกได้ย้ายไป Oregon State ครับแล้วก็เรียน 2 ปีเนาะแล้วก็มีรางวัลอะไรติดมาเหมือนกันเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลยเรียนทั้งหมดแล้วรวม 4 ปี ได้รางวัลมาประดับบารมีบ้างบางอย่างนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่ามันยังไม่เข้าตาสักเท่าไหร่ครับ เพราะตอนที่แก draft ในปี 2016 เนี่ยยังไม่มีทีมไหนที่สนใจแกแล้วก็จะ draft ไปเข้าทีมครับ แกเลยต้องกลายเป็น undraft นั่นเอง ทีนี้ทุกคนเตรียมใจไว้ให้ดีครับ เพราะคุณกำลังจะเจอกับการเดินทางของ Gary Payton ที่เรียกได้ว่าเดินไปทั่วทุกสารทิศนะครับ เพื่อที่จะหาโอกาสการเล่นให้ตัวเองนั่นเองนะครับ หลังจากที่แกเป็น undraft ในปี 2016 ไปแล้วใช่ไหม เขาก็ได้ไปหาโอกาสให้ตัวเองโดยการไปจอยกับ Houston Rockets เนาะในช่วง Summer League นะครับ ทีนี้พอเฮ้ยได้แล้วพอใช้ได้แล้ว แกก็เลยได้รับสัญญาจาก Houston Rockets แต่ว่าครับ หลังจากเล่น Preseason ไปเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นฮะ ทางด้าน Houston Rockets ก็ waive เขาทิ้งไป ทีนี้หลังจากที่แกเนี่ยโดน waive โดย Houston Rockets ไปแล้วใช่ไหมครับ แกก็ได้โอกาสที่ Rio Grande Valley Vipers ครับ หรือว่าใน D League นี่แหละ NBA Development League ในตอนนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนทีมลูกของทางด้าน Rocket เนี่ยครับ ซึ่งแกเซ็นไปก็ได้เล่นนะครับ แล้วมีอยู่เกมหนึ่งที่แกทำแต้มไปถึง 51 แต้มเลยด้วยกันนะครับ ยิงไป 29 ลงไป 20 แล้วก็มีอีก 11 rebound ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยชนะทางด้านของ Los Angeles Defender ไปนั่นเองนะ ซึ่งภายในปี 2017 ใช่ไหมครับ เดือนเมษายนเนี่ย ทางด้านของ Gary Payton ที่ 2 ก็ได้รับโอกาสจาก Milwaukee Bucks ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นใน NBA ได้แล้วนะ แต่ว่าไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีได้ครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ วันที่ 14 เนี่ย ทางด้านของทีมก็พยายามจะทำ roster cut หรือว่าการตัดตัว roster ก่อนที่จะเริ่มปี 2017-2018 นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gary Payton เนี่ยก็ถูก waive ออกไป แต่ว่าก็ยังสามารถได้สัญญา two way contract นะครับ หลังจากที่โดน waive ไป 3 วัน ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะไปอยู่กับ Wisconsin Herd ครับ หรือว่าทีมลูกใน NBA G League ของ Milwaukee เนี่ยแหละครับ ซึ่งพอมันเป็น two way contract เนี่ยครับ ก็เรียกได้ว่ามันจะกลับไปกลับมาระหว่าง NBA กับ G League นะครับ ซึ่งทางด้าน Gary Payton ก็ได้รับโอกาสที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนเนาะ แล้วก็ต้องเจอกับ Phoenix Suns ครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห ผู้เล่นของทางด้าน Milwaukee บาดเจ็บเยอะ ทีนี้ก็เลยเป็นโอกาสให้ Gary Payton ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครับ แต่เรื่องที่น่าเสียดายมันก็เกิดขึ้นตรงนี้เพราะว่าแกก็ดันไปเจ็บในเกมนั้นซะอีกนะครับ เลยกลายเป็นว่าแกเนี่ยก็ถูก waive ออกไปในช่วงเดือนธันวาคมเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเนาะ ทั้งๆที่มีโอกาสที่จะแสดงฝีมือแล้ว แต่ก็ดันมาบาดเจ็บซะอีก แล้วต่อมาในปี 2018 นี่นะครับ หลังจากที่โดน Milwaukee Bucks waive ไปใช่ไหม แกก็ได้ไปเซ็นสัญญากับ Los Angeles Lakers ครับ ซึ่งเป็น two-way contract เหมือนเดิม มันก็ไปมาระหว่าง LA Lakers นะครับ กับทางด้าน South Bay Lakers เนี่ยแหละ ซึ่งในเกมสุดท้ายเนี่ยครับของซีซั่นเลยเนาะ ทางด้านของ Gary Payton ที่ 2 เนี่ย ได้ทำ career high ครับ 25 แต้ม แล้วก็ 12 rebound ใส่ Los Angeles Clippers ไปด้วยนะ อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าเขาเดินทางไม่มีหยุดเพราะว่าหลังจากที่หมดสัญญากับ LA Lakers ในปี 2018 ใช่ไหมในต้นฤดูกาลปี 2018 ถึง 2019 เนี่ยทางด้านของแกก็ได้กลับไป Vipers อีกครั้งครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยแกได้ไป training camp กับ Portland ก่อนนะ แล้วก็โดน waive ไปครับ จนสุดท้ายก็มาต้องซบอก Rio Grande Valley Vipers อีกทีนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงปี 2019 เนี่ยครับทางด้านของเดือนมกราคมครับทางด้านเพตันได้เซ็นสัญญากับ Washington Wizards เป็น 10 day contract นะครับ ซึ่งทางด้านของเขาเนี่ยก็ได้เดบิวต์ให้กับ Wizards เหมือนกันครับ ในเกมที่ชนะทางด้าน Detroit Pistons ครับ แต่ทว่าไอ้ 10 day contract นั้นก็หมดไปครับ เขาไม่ได้รับสัญญาฉบับที่ 2 นะ ที่เป็น 10 day contract อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ทีนี้พอหมดสัญญากับ Wizards เสร็จปุ๊บจำที่ผมบอกได้บ้างว่าตอนแรกที่แก return ไป Viper อ่ะ แกก็กลับมา Viper ใหม่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอครับ เพราะว่าแกเดินทางไม่มีหยุดครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ว่าแกย้ายทีมไปกี่ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าหลังจากที่แกไปอยู่ Vipers ใช่ไหมในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ในเดือน October หรือว่าเดือนตุลาคมปี 2019 เนี่ย แกก็ได้ไปอยู่กับทางด้าน South Bay Lakers อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เนี่ยครับ แกจะได้เซ็นสัญญากับ Washington Wizards ครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าแกต้องติดโควิดไปนั่นเองนะฮะแต่ในซีซั่นนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแกลงเล่นถึง 29 เกม และเป็นตัวจริงถึง 17 เกมให้กับ Washington Wizards เลยนะครับ ได้ลงไปประมาณ 15 นาที ทำค่าเฉลี่ยไป 3.9 แต้มนะครับ 1.7 assist แล้วก็ 2.8 rebound ด้วยกัน รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เป็น career high ของแกที่ทำไว้ดีมากๆครับ ในการที่อยู่ใน Washington Wizards ในตอนนั้นคือมี 1.1 steal ทีนี้พอหมดช่วงกับที่อยู่กับ Washington Wizards ในปี 2019-2020 เนี่ย ในปี 2021 ครับ ทางด้านของ Gary Payton ที่ 2 ได้เข้า NBA G League Draft นะครับ ถูกเลือกไปในอันดับที่ 15 โดย Raptor 905 ครับ และแน่นอนว่านี้คือการแจ้งเกิดของแกอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าแกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10.8 แต้ม โดยที่ยิงเนี่ยลงไปถึง 55.5% นะครับ มีอีก 5.6 rebound 2.6 assist พอดูตรงนี้ก็ไม่ได้เห็นเด่นอะไรถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจคือมี 2.54 steal ต่อเกมครับ และแกเล่นไปเพียงประมาณ 21.9 นาทีต่อเกมเท่านั้นครับ ซึ่งเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ นั่นก็เลยทำให้แกได้รางวัล Defensive Player of the Year ของ NBA G League ปี 2021 ไปนั่นเองครับ แล้วโอกาสที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งก็มาถึงครับ แล้วดูว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะจับไว้ได้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยซะด้วยครับ เพราะว่าในปี 2021 เช่นเดียวกันในเดือนเมษายนนะครับทางด้าน Gary Payton ที่ 2 เนี่ยได้เซ็นสัญญา 10 day contract ครับ หรือว่าสัญญา 10 วันเนี่ยแหละเนาะกับ Golden State Warriors เป็นสัญญาฉบับแรกนะในเดือนเมษายนวันที่ 8 ในเดือนเมษายนวันที่ 19 เนี่ยเขาได้รับสัญญา 10 day contract ครับอีกสัญญาหนึ่งนะก็คือต่อชีวิตเขาไว้ได้ และแน่นอนครับว่าเขาสามารถทำผลงานดี จนได้รับสัญญานะครับตลอดช่วงเวลาที่เหลือในซีซั่นนั้นไปอีกด้วยนะครับ แล้วอย่างที่เรารู้เลยครับว่า โอ้โห แฟนๆ Golden State Warriors หลายคนฮะลุ้นอยู่เลยฮะว่าในช่วงที่จะเปิดซีซั่นเนี่ย ใครจะเป็น roster กันแน่นะ จะเป็นคนนี้จะเป็นคนนั้นเอเวอร์ลิงแบดลีย์นะฮะ แต่สุดท้ายครับ ทางด้านของ Gary Payton เนี่ยครับที่ได้โอกาส คือในตอนแรกเนี่ยทางด้านของ Gary Payton ที่ 2 เนี่ยถูก waive ออกไปก่อนแล้วนะครับ และหลังจากที่เคลียร์ waive สำเร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยทางด้านของทีมนะครับก็ได้เซ็นสัญญากับเขาอีกครั้งหนึ่งครับในเดือนตุลาคมวันที่ 19 นั่นเอง แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะครับว่าตอนนี้ทางด้าน Gary Payton ที่ 2 เนี่ยอายุ 28 ปีนะครับ แล้วก็วงเล็บไว้หน่อยครับ ถึงเห็นตัวเขาเล็กๆ อย่างนั้นเนี่ยก็คือสูง 191 เลยนะครับ แต่ว่าเขาต้องเก็บไว้ครับ โอกาสดีๆ แบบนี้เนาะแฟนๆเนี่ยเริ่มที่จะเห็นค่าในตัวเขาสตีฟเคอร์เริ่มจะมองเห็นค่าในตัวเขามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ การทำแต้มที่ชัดเจนมากขึ้น การ steal บอลจากมือคนอื่น การเก็บ rebound นะครับทั้งๆที่มีเซนเตอร์รายล้อม หรือว่าการทำ second chance point ต่างๆ โอ้โห เรียกว่ามีทั้งไฮไลท์แล้วก็มีประสิทธิภาพทั้งเรื่องเกมรับ แล้วก็เกมรุกที่มาจากมานั่งสำรองของทีม Golden State Warrior ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละครับว่าอนาคตเขาในถิ่นของ Chase Center แห่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ หลังจากที่ระหกระเหินไปทีมนู้นทีมนี้มาอย่างยาวนานนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนโดยการช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกันกด sub ให้ถึง 10,000 sub เร็วๆนะครับ จะขอขอบคุณมากๆเลย และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ